รัศมีแขสุดเศร้า สูญเสียพ่อที่ตามหามาทั้งชีวิต สุดท้ายก็ไม่ได้เจอกัน ย้อนกลับไปเมื่อปี หกสาม นับว่าเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตของนักแสดงอารมณ์ดี รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ที่มีโอกาสได้รู้จักกับพ่อแท้ๆ เป็นชาวเซเนกัลที่ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยพบหน้ากัน ได้มีพูดคุยกันบ้าง ได้เรียกป๊าป๊าครั้งแรกในชีวิต แต่เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีโอกาสได้ไปหา ไปเจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆ และแล้ววันนี้มันก็สายเกินไปเมื่อทราบข่าวว่าพ่อแท้ๆ ท่านได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยรัศมีแขได้เผยความในใจผ่านทางอินสตาแกรม โดยได้ระบุว่า สุดท้ายเราก็ไม่ได้เจอกันนะพ่อ แต่อย่างน้อยก็ได้คุย ได้ใช้คำว่า Pappa ครั้งแรกในชีวิต ต่อจากนี้คงเหลือแต่พี่ๆที่อเมริกา พักผ่อนนะพ่อ เจอกันอีกทีบนฟ้า ท่ามกลางเพื่อนดาราและเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกับนักแสดงหนุ่มเป็นจำนวนมาก ด้านทีมงาน ninenews ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ